ดูที่สถานีนี้นะคะ ก็เป็นสถานีใหญ่พอสมควรค่ะ เราจะเดินตามป้ายชินคังเซ็นก็คงต้องออกไปอะค่ะ สแกนบัตรออกไปนะคะสแกนบัตรโดยสารเดินออกมาแล้วค่ะ นี่นะคะ สถานีนี้สถานีใหญ่นะคะ ชื่อสถานีชินโอซากะนะคะ ชินโอซากะ ค่ะ ผู้โดยสารก็เยอะเยอะจริงๆเดินมาเรื่อยๆค่ะ เห็นนะคะ เราจะหาวิธีการ นั่งรถไฟต่อไปยังเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะจากสถานีรถไฟชินโอซากะตรงนี้เราจะไปยังไงตามพวกเราไปค่ะหิ้วกระเป๋าเดินขึ้นบันไดนี้มาอีกแล้วนะคะ เพื่อเดินตามป้ายไปที่ชินคังเซ็นเลยค่ะมาถึงตรงนี้นะคะ เหมือนกับ เป็นด้านหน้าของสถานีรถไฟอะค่ะ ดูนะคะมีรถรับส่งรถบริการสาธารณะรถยนต์อยู่ด้านนอกนะคะ แต่ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟ ดูค่ะว่าพวกเราจะไปยังไงกันต่อนะคะ มีร้านสะดวกซื้อด้วยอยู่ตรงนี้โอ้ผู้โดยสารเยอะมากดูคนเดินทางเยอะมากนะคะ ไปค่ะ พวกเราจะเดินตามป้ายชินคังเซ็นนะคะ ไปว่าต่อไปพวกเราจะไปยังไงกันนะคะเดินเข้ามาตรงนี้นะคะมีป้ายเยอะแยะมากมายแล้วก็มีเคาน์เตอร์ขายตั๋วเยอะเลยนะคะ ดูว่าไปซื้อตั๋วตรงไหนดีเพราะมีเยอะเหลือเกิน เอค่ะ ชินคังเซ็น ticket ฝั่งโน้นก็มีฝั่งขวามือก็มีนะคะ เยอะจริงๆดูจะไปโซนไหนตรงไหน เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นTravel Service Center ชินโอซากะนะคะส่วนพวกเรา มาดูซิจะซื้อตั๋ว ตรงเนี้ยนะคะรถไฟ ตรงเนี้ย ว่าจะไปยังไง จะใช่ที่ที่เราจะไปหรือเปล่านะคะตรงที่ขายตั๋วนะคะ เคาน์เตอร์ก็เยอะแยะค่ะเลยค่ะมีเป็น 11-12 เคาน์เตอร์และผู้โดยสารก็รอนะคะคิวยาวเหยียดเลยค่ะแล้วตารางเวลาเขาก็มีนะคะ ว่าจะไปที่ไหนบ้าง เวลาเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะคะบัตรซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะเพียงแต่เราแจ้งพนักงานขายตั๋วว่าเราจะไปที่ไหนจำนวนกี่คนนะคะเวลาเท่าไหร่วันที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องการจองที่นั่งด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอยากนั่งตรงไหนเวลาเท่าไหร่ก็แจ้งพนักงานนะคะก็ง่ายๆค่ะ หลังจากนั้นก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตหรือเงินสดแล้วแต่สะดวกนะคะ ซื้อตั๋วเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เตรียมตั๋วเดินทาง พนักงานที่ขายตั๋วก็น่ารักค่ะ ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีนะคะ เราจะเดินทางไปที่ไหนเวลาเท่าไหร่ ค่าตั๋ว เท่าไรอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกที่นั่งไหมประมาณนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะ เดินไปที่ทางที่เราจะขึ้นรถไฟนะคะ ไปค่ะ ได้บัตรได้ตั๋วรถไฟแล้วนะคะ หาทางเดินเข้าไปที่ชานชาลาค่ะ ไปกันนะคะว่าไปยังไงเดินตามป้ายนะคะฝั่งนี้ก็จะบอกว่า ชินคังเซ็น track ก็คือทางเข้านี่แหละค่ะ ไปค่ะ เข้าไปตรงนี้นะคะ มีการสอดบัตรหรือว่าใช้เครื่องสแกนบัตรที่อยู่ในโทรศัพท์เราก็ได้นะคะ สแกนบัตรโดยสารออกมาแล้วนะคะ ผ่านมาตรงนี้ แล้วก็ต้องดูต่อไปว่าจะไปที่ชานชาลาที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราจะไปที่ ชานชาลาที่ 27 นะคะ เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปฝั่งนี้เลย นะคะโอ้ผู้โดยสารเยอะจริงๆนะคะ เยอะมากคนเดินทางเยอะมากนะคะ ไปค่ะ เดินตามหมายเลข 27 ไปนะคะ
เราเดินลงมาถึงชานชาลาที่ 27 แล้วนะคะ ก็เห็นมีผู้โดยสารยืนรอขึ้นรถไฟอยู่ แต่มีขบวนรถไฟขบวนหนึ่งค่ะ เขาจอดอยู่ตรงนี้ ผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นรถไฟก็มีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้อยู่ตรงนี้ แต่ขบวนนี้ไม่ใช่ของเราค่ะ พวกเราต้องรอขบวนต่อไปนะคะ ยืนรอกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวรถไฟมานะคะ
ตอนนี้ผู้โดยสารก็เข้าคิวรอที่จะขึ้นรถไฟแล้วนะคะ ตรงช่องนี้เป็นโบกี้ที่ 5 ค่ะ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะไปโบกี้ที่ 5 แล้วก็จองที่นั่งแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วผู้โดยสารก็เข้าคิวรอที่จะขึ้นรถไฟยาวเลยค่ะ เดี๋ยวโบกี้ที่ 5 ก็รอยาว โบกี้ที่ 4 ฝั่งโน้น โบกี้ที่ 3 2 1 ต่อไปเรื่อยๆนะคะ รถไฟขบวนที่พวกเราจะไปมาแล้วนะคะ รถไฟหัวจรวดค่ะ ดูนะคะ ขบวนยาวเหยียดเลย ไม่รู้ว่าปลายทางเข้าไปที่ไหนนะคะ แต่เรามาขึ้นที่สถานีชินโอซากะ ปลายทางเนี่ยไม่แน่ใจเราไม่ได้ดูรายละเอียด แล้วก็ไม่ได้อ่านด้วยนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วจองที่นั่ง จอง เที่ยวที่พวกเราจะไปเสร็จสรรพเรียบร้อยก็มารอที่ชานชาลานะคะ มาแล้ว อันนี้คือโบกี้ที่ 5 ที่พวกเราจะไปในวันนี้นะคะ ประตูอยู่ตรงนี้นะคะ เปิดแล้วค่ะแต่ฝั่งโน้น โบกี้ที่6นะคะ เปิดละ ผู้โดยสารทยอยขึ้นไปเลยค่ะ ดูนะคะตอนเขาเปิดจะเป็นยังไงนะคะ แล้วค่ะผู้โดยสารที่เข้าแถวอยู่ ก็เรียงลำดับเดินตามคิวขึ้นไปนะคะไม่มีการแซงคิวไม่มีการตัดหน้าตัดหลังเราก็รออยู่นี่ก่อนค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าคิวเข้าแถวนะคะรอผู้โดยสารขึ้นหมดก่อน รอผู้โดยสารขึ้นหมดก่อนแล้วเราค่อยไปนะคะเพราะว่าเราจองที่นั่งแล้วยังไงเราก็มีที่นั่งค่ะ ขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะเราจองที่นั่งก็เดินหาที่นั่งที่เราจองไว้เลย หรือว่าถ้าใครไม่จองเนี่ยต้องเลือกที่นั่งที่ว่างอะไรประมาณนี้เราขึ้นรถไฟแล้วก็ได้ที่นั่งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ที่นั่งภายในรถไฟความเร็วสูงของเขาก็จะเป็น2 3นะคะซ้าย2ที่นั่งขวา3ที่นั่งนะคะรถไฟออกจากชานชาลาแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะดูว่าความเร็วจะเร็วแค่ไหนนะคะ
お客様のみご利用いただけます。ご予約されていないお客様はご利用いただけません。お座席の上の荷棚をご利用ください。ご利用の際は落下防止のため。
สถานีแรกที่จะมาถึงนะคะคือเกียวโต ตอนนี้พวกเราก็ ใกล้จะได้ลงจากรถไฟแล้วนะคะ คือเร็วมากค่ะ มีประกาศบอกว่าสถานีที่จะจอดต่อไปก็คือเกียวโต ค่ะ มีรถไฟมาถึงที่สถานีเกียวโตประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะ เตรียมตัวที่จะลงจากรถไฟค่ะ ก็มีประกาศ ว่าผู้โดยสารที่จะลงสถานีนี้ให้เตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่รถไฟจะจอดนะคะ ค่ะ
ภายในรถไฟนะคะ สะอาดสะอ้านมาก ก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางออกนะคะ ด้านนี้ก็เป็นโบกี้ที่ 5 ซึ่งโบกี้นี้เป็นโบกี้ที่ ไม่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็เป็นโบกี้ที่เราจองที่นั่ง นะคะ รถไฟสะอาดจริงๆ ดูค่ะ สะอาดมากนะคะ เราลงจากรถไฟขบวนนี้มาแล้วนะคะนี่ค่ะ คือตอนนี้เราอยู่ที่สถานีเกียวโตประเทศญี่ปุ่นแล้วค่ะ มาถึงแล้วนะคะ เพิ่งลงจากรถไฟความเร็วสูงขบวนนี้ล่ะค่ะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สถานีรถไฟเกียวโตประเทศญี่ปุ่นค่ะเพิ่งลงจากรถไฟความเร็วสูงหรือชินคังเซ็นขบวนนี้มานะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปค่ะว่าพวกเราจะไปยังไงต่อไปในเมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ ตามพวกเราไปเลยค่ะ สถานีเกียวโตประเทศญี่ปุ่นนะคะ ผู้โดยสารก็ ใช้บริการรถไฟเยอะเลยค่ะ ก็ตามพวกเราไปค่ะ ตอนนี้มาถึงแล้วจะไปยังไงต่อนะคะ ลงบันไดเลื่อนมาชั้นล่างนะคะ ดูค่ะ โอ้ตรงนี้ผู้โดยสารก็พลุกพล่าน ผู้คนก็เยอะนะคะ ไปค่ะหาวิธีการออกไปว่าเราจะออกไปยังไง หาทางออกนะคะ ไปดูฝั่งนี้ มีร้านขายของร้านขายอาหารขายเครื่องดื่ม อยู่ฝั่งโน้น ไปค่ะ พวกเราจะไปยังไงต่อนะคะ